เริ่มแล้วทุกคนคำรามก่อนเลยเปิดก็
โอเคครับทุกคนเปิดศึก
สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น Ark Survival Evolved Mobile ในการเอาชีวิตรอดปกติกันอีกแล้วทุกคนนะครับทุกคน ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเลย ซึ่งถ้าทุกคนงงๆว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้คือผมได้สร้าง ตัวละครใหม่นะครับทุกคน เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปไปเนี่ย เวลาอัดคลิปเนี่ยผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเรียกว่าไง ทุกที่อะผมจะเน้นแบบสายฟาร์มเวลไวไงทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะว่าฟาร์มเวลไวของผมคือยังไง เนี่ยทุกคนผมได้ทำการเวล 63 แล้วนะ ภายใน 6 วันในเกมนะทุกคน ก็แค่วันเดียวในชีวิตจริงนั่นแหละ เนี่ยทุกคนถามว่าวันเดียวเวล 63 ได้ไง แล้วก็อันนี้ผม เดี๋ยว พูดถึงเวลก่อนดีกว่า ถ้าพูดถึงเวลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับในการสอน นี่ผมได้อัดคลิปจับทีเล็กไป แต่ว่าคลิปมันบั๊กนะทุกคน ผมก็เลยต้อง มาอัดคลิปใหม่ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะลงอะไรดี ก็เลยคิดว่าเราจะพาทุกคนไปฟาร์มเหล็กบนภูเขากันนะทุกคน ซึ่งก็อาจจะมาบินค่อนข้างช้าแต่ว่ามาฟาร์มเหล็กค่อนข้างดีนะทุกคน โอเค ซึ่งผมว่าวันนี้ผมจะมาขึ้นของเหล็กทั้งหมดนะครับ รวมถึงพวกชุดเกราะเหล็กด้วย แล้วก็ตัดไปที่ภูเขาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้บินมาใกล้ถึงแล้วนะ
โอเคนะครับที่มีเหล็ก
นี่ก็จะเป็นภูเขาที่มีเหล็กนะครับ อยู่ใจกลาง map เลยนะ เป็นภูเขาที่แบบใหญ่ที่สุดใน ARK แล้วเนี่ย น่าจะใช่นะในเกาะ ARK เนี่ย นี่ทุกคนเป็นเหมือนภูเขาไฟเลยนะ นี่ผมก็จะมาฟาร์มเหล็กแถวๆนี้นะทุกคน ซึ่งแถวๆที่ผมอยู่ถามว่าทำไมผมถึงไปสร้างบ้านนั้น คือมันหาสัตว์โหดๆจับง่ายนะครับทุกคน แล้วมีพวกแบบ organic polymer ให้ฟาร์มด้วยนะครับทุกคน จากพวกเพนกวิน เดี๋ยวผมจะสอนฟาร์มอีกทีแล้วกัน ที่นู่นก็จะมีคริสตัลแล้วก็มีน้ำมันด้วยนะครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็นทรัพยากรที่ดีเลย ผมก็เลยไปสร้างบ้านตรงนู้นนะทุกคน ทำเลก็ค่อนข้างสวยงามนะทุกคน ข้อเสียคือมันเรียกว่าไงเดีย มันจะมีสัตว์มาบุกแทบทุกวันนะทุกคน แถมแถวนั้นอัลฟาเกิดโคตรเยอะเลยทุกคน ตามจริงผมก็ว่าผมจะฆ่าอัลฟาแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ไหวนะทุกคน ว่าได้หินเยอะเกิน เอาหินทิ้ง ผมเน้นเอาแค่เหล็กนะทุกคน เราต้องฟาร์มไปกลับไปกลับอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่นะ ดูก่อนว่าอาเจนเราแบกได้เท่าไหร่ จึ๊บ โอ้หนักแล้วเหรอ ถ้าเราใส่ตัวอาเจนนะ ถ้าเราใส่ในตัวอาเจนปุ๊บ แล้วเราขึ้นไป โอเคทุกคน ใส่ในตัวอาเจนช่วยได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเรียกว่าไง ชุดเกราะเหล็กครบชุดกันนะทุกคน เอ้ย นี่มี obsidian ด้วยทุกคน แต่ผมยังไม่ขุดนะ ผมแทบจะไม่อยากขุดเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า เราหา organic polymer ได้แทนนะครับทุกคน ไม่จำเป็นต้องเอาโพลิเมอร์ธรรมดา มันจะเปลืองนะทุกคน นี่ แต่ก็ได้ obsidian อะเอาไปทำอย่างอื่นได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้อะทุกคน เอาไปทำแท่นตั้งโชว์ของพวก artifact ก็น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไปลงถ้ำนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายการฟาร์มเวลเร็วของผมดีกว่าว่าทำยังไงบ้าง ผมจะทำให้แบบ เรียกว่าไงที่ผมมาสร้างตัวใหม่คือ ถ้าสมมุติว่าทุกคนอะ เริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆอะแล้วเวลมันขึ้นช้ามากมันจะเริ่มไม่สนุกไงทุกคน ต้องมาคอยแบบทำสิ่งเดิมๆให้เวลมันรีบขึ้นนะทุกคน ก็เลยคิดว่าจะมาสอนทำเวลให้ขึ้นเร็วๆนะทุกคน ซึ่งสูตรเนี้ยถ้าทุกคนทำไปแล้วอะถึงประมาณ60กว่า พอเวลขึ้นเยอะปุ๊บอะคุณต้องเริ่มฟาร์มของแทนบ้างแล้วนะทุกคน แล้วค่อยไปฟาร์มเวลต่ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าทุกคนถึงเวล100ไปแล้วถ้ายังไม่มีของอะไรเลยทุกคนก็ต้องมานั่งฟาร์มอยู่ดีนะ โอเคนี่ แล้วก็ขุดก้อนนี้ไปด้วย เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาเหล็กไปเผาส่วนหนึ่งนะทุกคน เหล็กไปเผาที่บ้านขุดไปเลย จึ๊บซึ่งตอนนี้ผมก็แบบเล่นยังแค่วันเดียวทุกคนก็เลยยังไม่ค่อยอยู่ตัวมาก จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเคนี่กลับไปหาอาเจนเลยทุกคนไอ้ส่วนของอาเจนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจับง่ายนะทุกคน มันบินมาที่บ้านผมตอนผมยืนสร้างบ้านอยู่ผมก็เลยจับมาเลย อุ๊ยหนัก ใส่ไปได้ไหม เอ้าเป่าเฉย โอเคทุกคนค่อนข้างหนักเลยเดี๋ยวผมขอบินกลับบ้านก่อนนะทุกคน เอาละเดี๋ยวเราจะดีดนิ้วแล้วไปโผล่ที่นู่นกันเลย เว้ยดีดนิ้วไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ทำไงดีเออนี่ดังละโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็บินใกล้ถึงละบินแบบเชื่องช้าสุดๆไปเลย เนี่ยทุกคนเราเห็นทีเล็กเราไกลๆละ ตามจริงอะไอเนี่ยที่คลิปทีเล็กมันหายคืออย่างเงี้ยทุกคนผมอัดมาแล้วแล้วพอกดเข้าไปดูปุ๊บอะภาพมันเป็นดำๆนะทุกคนไม่รู้ทำไม ถ้าคลิปนี้เป็นอีกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน แต่เสียงมันก็ยังปกตินะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาเหล็กจากในตัวนกก่อน จึ๊บ อุ้ยได้พวกนี้มาด้วย เก็บไว้ในตัวนกเหมือนเดิมมาแหละดีแล้ว ชิปก็เก็บไป นี่อันนี้ของไม่จำเป็นเก็บไปนะทุกคน320กว่า โอเคพอได้ โอเคทุกคนนี่เราก็จะโยนอย่างนี้เลย ค่อยๆแบบประคับประคองมันไป ถึงเตาเผานะทุกคน จึ๊บเดี๋ยวเราเก็บขวานเหล็กไว้ในตัวทีเล็กก่อนดีกว่า อันนี้ได้มาจากพวกแบบเรียกว่าอะไร เสือเขี้ยวดาบนะทุกคนได้มาค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ได้ใช้แค่อันเดียวแหละ ตามจริงก็อยากได้แบบระดับดีกว่านี้นะทุกคนผมก็ได้ไปลงถ้ำมาแล้วนะถ้ำ Artifact of the Hunter ง่ายๆเลย จึ๊บ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องตัดไม้มาใส่ใช่ไหม คลิปนี้เราก็จะทำอุปกรณ์เหล็กแค่ บางอย่างนะทุกคน ทำทุกอย่างตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ โอเคทำแค่สิ่งที่มันจำเป็นนะทุกคน เรามีหอกแล้วใช่ไหมว่าจะทำชุดเกราะนะเฮ้ยทีแรกเราเป็นตัวเมียเนี่ย อ๋อนี่ไง เป็น แคทเมนเป็นตัวเมียใช่ไหม เยี่ยมเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะฟาร์มไม้นะทุกคนแล้วก็ใส่เตาเผาเลย นี่ไม้ ใส่ไปทุกคนให้มันเผา ซึ่งตอนนี้ก็บ้านผมยังเป็นบ้านเล็กๆอยู่นะทุกคนก็ยังโดนสัตว์ตีแตกทุกวันเลย ชอบมีแบบพวกอัลโลทีเล็กมานะทุกคน นี่ทุกคน เนี่ยมีอาเจนมาเกิดอีกแล้ว ก็ค่อนข้างอันตรายก็ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนอะเล่นอยู่แถวๆเรียกว่าไงแถวๆจุดเกิดของแมปไปก่อนนะทุกคนล่างๆอะแล้วค่อยมาตรงนี้ทุกคนตอนมีแบบของพร้อมแล้วอะ มาสร้างบ้านสร้างรั้วอะไรไว้ทุกคนโอเคผมขออนุญาตฟาร์มไม้สักพักนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในเตาเผากันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอาไม้แบบใส่ในเตาเผาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ซึ่งก็ระหว่างรอเหล็กเผาที่เราจะทำอุปกรณ์เนี่ย เราจะพาทีเล็กเราไปบูกันสักหน่อยนะทุกคน นี่ตามมาเลยทีเล็กน้อยเวล15นี่ทุกคนผมได้เห็นเต่านะทุกคนเป็นศึกระหว่างทีเล็ก vs เต่า เนี่ยเจ้าเต่า เฮ้ยปลาเพนย่าอีก จึ๊บ มาอย่างเงี้ยทุกคนเอาชี้ไปปุ๊บกด Attack Target จัดการ เริ่มแล้วทุกคนคำรามก่อนเลยเปิดศึกนะทุกคน จังหวะนี้กัดไว้ ระหว่างทีเล็กเวสเต่านะทุกคน เต่าเวลอะไรเอ่ย ไปดูหน่อยเต่าเวล35นะครับเลือด1,400นี่เอาเฮ้ย ปลาพวกนี้ยุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว จัดการนะ พวกนี้ง่ายๆเลย เฮ้ยมีปลาเยอะอย่างนี้ต้องกด quest อันนี้ดิทุกคน นี่ quest ล่าปลาปิรันย่า3ตัว กดไปเลย จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยเอ้าทำไมทีเล็กมาอยู่เนี่ย ยังไม่ชนะเลย เฮ้ยสู้ก่อน ปรับ natural แป๊บ สู้ก่อนไอ้หนู จัดการมันดิ ทีเล็ก เอ้าเฮ้ยไม่สวนเหรอ ให้ target ดิ target จึ๊บโจมตีโจมตี เนี่ยทุกคน เล็กโจมตีอะ ระหว่างรอผมก็จะไปจัดการ ปลาปิรันย่าอีกหนึ่งตัวดีกว่า โอเคทุกคนมาเดากันว่าใครจะชนะนะให้ไปรีบคอมเมนต์ก่อนเลยทุกคน ระหว่างทีเล็กผมกับเต่าโอ้โหเต่าจะตายอะ ปุ๊บนี่ทุกคนทีเล็กชนะแล้ว ทีเล็กเป็นฝ่ายชนะทุกคน นี่เวลขึ้นเลย มาออกมาดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปทำ quest เอายานนะทุกคนแล้วคลิปหน้าเราจะมาไปจับตัวอะไรก็รอดูนะทุกคน เฮ้ย T-Rex ติด T-Rex ติด เฮ้ย เฮ้ย หนูชูคอเลยเหรอ มานี่ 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 โอเคทุกคน ปล่อยมันอยู่นี่ก่อนโอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนนะทุกคน เรียกว่าอะไรวะ ทำ quest ก่อนนะ เราอีกทีมาเจอกันตอนเหล็กเผาเสร็จกันเลย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เหล็กมาพอประมาณแล้วนะ ผมว่าผมจะทำชุดเกราะเหล็กกันเลยดีไหม เพราะว่าอาวุธอื่นๆผมว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ นี่ว่าจะทำอันนี้ นะทุกคน เฮ้ย ได้แค่2อย่างเหรอ โอ้ผมเอาเหล็กส่วนหนึ่งไปทำอันนี้นะทุกคน เคียว เอาไว้มาเกี่ยวไฟเบอร์นะทุกคน โอเคทุกคน ได้ประมาณนี้ก่อน 100 armor สินะ โอเค ส่วนอื่นก็ต้องใช้เหล็กอีกใช่ไหม โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็มาสอนแบบ ฟาร์มเหล็กแล้วก็จุดฟาร์มเหล็กแค่นี้ดี ไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าวันนี้ตามจริงอะอัดคลิปยาวกว่านี้ทุกคน แต่ว่ายังไง ผมอัดคลิปไปรอบนึงไงทุกคน แล้วตัดต่อจนเสร็จไปแล้วด้วย แต่พอเอามาเปิดปุ๊บแบบมันบั๊กกันทุกคน เลยคิดว่าคลิปนี้แบบเอาคลิปสั้นๆนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมีคลิปยาวนะ โอเคสำหรับวันนี้เราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่าทุกคนก็ได้รับความสนุกกันไปพอควรเลย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ